เดี๋ยวนี้นะคะเทคโนโลยีเสมือนจริงค่ะได้ถูกนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าหลายๆธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีเสมือนจริงนี้มาใช้ในธุรกิจของตัวเอง รวมไปถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้วยค่ะ อย่างที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะก็คือสถานี MRT จตุจักรนั่นเอง จะพาทุกคนนะคะมาดูบัตรโดยสารแบบใหม่ที่เขามีการใช้เทคโนโลยีเสมือนจริง หรือว่า Metaverse เนี่ยมาใช้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ารายละเอียดจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงของการเปิดประเทศแล้วนะคะ การเดินทางต่างๆเนี่ยก็กลับมาคึกคักมากขึ้น โดยเฉพาะรถไฟฟ้าค่ะ เราจะพาไปทำความรู้จักกับบัตรโดยสาร MRT รุ่น limited ใบนี้ ที่จะสร้างประสบการณ์ใหม่ระหว่างเดินทาง ด้วยเทคโนโลยี Immersive ครั้งแรกของไทย โดย AIS ผู้ให้บริการเครือข่าย ห้าจี จับมือกับ Google ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการค้นหาข้อมูล และรถไฟฟ้า MRT ผู้ที่ใช้เครือข่าย AIS นะคะ สามารถติดต่อขอรับบัตรนี้เพื่อนำมาใช้ผ่านแอปพลิเคชัน Google Lens ได้ง่ายๆเลยค่ะ อย่างที่ผ่านมา Google Lens ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกนำมาใช้งานในลักษณะนี้สักเท่าไหร่ นี่ก็นับว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราจะสามารถใช้ Google Lens สแกนเพื่อดูภาพ สาม มิติ หรือว่าภาพเสมือนจริงได้ อย่างเวลาเดินทางอยากดูแผนที่ดูตำแหน่งของสถานี ก็สามารถใช้ Google Lens สแกนหน้าบัตรที่มีโลโก้ AIS และหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะคะ ก็จะโชว์แผนที่แบบ สาม มิติขึ้นมา เป็นเทคโนโลยีเสมือนจริงที่สร้างความน่าสนใจ เปิดประสบการณ์ใหม่ระหว่างการใช้งาน MRT ได้ ที่สำคัญสามารถกดเข้าไปใช้ Point AIS เพื่อรับส่วนลดค่าเดินทาง รวมไปถึงช็อปร้านค้าต่างๆใน Metro Mall ได้อีกด้วย
ซึ่งร้านค้าต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ในแต่ละสถานีแตกต่างกันออกไปค่ะ ยกตัวอย่างที่อยู่ตรงนี้คือสถานีจตุจักรใช่ไหมคะ ร้านค้าที่เราสามารถมาใช้ point ใช้แต้มแลกได้เนี่ย ก็อย่างเช่น Starbucks นะคะ มี Lawson มี Go Coffee มีโคอิเตะเป็นชานมไข่มุกเป็นต้นค่ะ และนอกจากนี้ในแต่ละสถานีก็ยังมีร้านค้าอื่นๆอีกมากมาย ใครที่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมีแต้ม AIS อยู่เนี่ย แล้วจะนำไปใช้ที่ไหนอย่างไรนะคะ ก็สามารถใช้บัตรนี้เพื่อที่จะสแกน แล้วก็หาร้านค้าที่ต้องการ อยากจะใช้แต้มที่ไหนก็ไปใช้ได้เลยค่ะ เทคโนโลยี Immersive นะคะ รวมไปถึง Metaverse เนี่ย ฟังฟังดูอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวคนทั่วๆไปนะคะ แต่ทุกวันนี้พิสูจน์แล้วค่ะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวอย่างที่เราคิดนะคะ มันมาอยู่ในโครงสร้างพื้นฐาน มันมาอยู่ในอุปกรณ์สื่อสารต่างๆของเราเรียบร้อยแล้ว และในอนาคตนี้ก็น่าจะมีการประยุกต์นำไปใช้ในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากรับบัตร limited เดินทาง MRT แบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อรับได้ที่ สี่ สถานี MRT ในปัจจุบันค่ะ ก็ประกอบไปด้วยสถานีจตุจักร พระราม เก้า สุขุมวิท และก็เพชรบุรีค่ะ